คุณครูศรีละม่อมใจเสงี่ยม เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 ณ บ้านเลขที่ 28 หมู่ 4 ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อมงคล คุณแม่สมนึก กองกระโทก ประวัติการสมรส คุณครูศรีละม่อมใจเสงี่ยม สมรสกับคุณครูหิรัญใจเสงี่ยม มีบุตรด้วยกัน2คน คือ 1. นายพัฒนพรใจเสงี่ยม จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน นครราชสีมา คณะวิศวกรรมศาสตร์ 2. นายธนานพใจเสงี่ยม จบการศึกษาจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน สีคิ้วนครราชสีมา แผนกช่างยนต์ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวทั้งสองคน ประวัติการศึกษา คุณครูศรีละม่อมใจเสงี่ยม จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนจักราชราชสามัคคี จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนจักราชวิทยา จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แผนกคหกรรมศาสตร์ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา จบระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ที่โรงเรียนชุมชนบ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2547 ได้รับการแต่งตั้งเป็นอาจารย์3ระดับ 8 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโคกพระ ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ 39 ปี 7 เดือน 8 วัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. เกียรติบัตรบุคลากรต้นแบบ การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ครูดีเด่น กลุ่มสาระการงานอาชีพ เนื่องในวันครูแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2554 3. เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2558 4. เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด คือ ทวีตริยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา
สิ่งที่ครูประทับใจในอาชีพครู คือการที่ได้เห็นลูกศิษย์ประสบผลสำเร็จ มีอาชีพที่สุจริต แล้วก็ประกอบอาชีพที่มั่นคง เป็นคนดีของสังคม และเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติค่ะ
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี